สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นละครบาร์บี้ตอนเด็กนิสัยไม่ดีนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย นี่ลูกๆ ค่ะคุณแม่ วันนี้เพื่อนแม่จะเอาเออลูกเขามาฝากนะ ค่ะ คุณแม่ เออ งั้น อืม ลูกๆก็แม่จะเตือนลูกๆไว้หน่อยนะ เพราะเด็กคนนั้นนิสัยไม่ดีเลยนะพูดจาก็ไม่เพราะนะ ค่ะ คุณแม่ หนูจะลองไว้ หนูจะระวังไว้ค่ะ โอเคจ้ะ เมื่อไหร่จะมานะ ดิ้งดอง ดิ้งดอง เออดูท่าจะมาแล้ว
ที่ท้าทายแต่ก็อันตรายมากๆเลยนะคะเนี่ย
จึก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 
วันนี้
เออ เออ นี่เธอฉันมาแล้วจ้ะ เออแล้วเด็กล่ะ เออ เดี๋ยวเขาก็เดินมาเองแหละ ฉันไปก่อนนะ จ้าจ้า บ้านนี้เหรอ โอ้ จะเป็นลมโอ้ย จะเป็นลม อืม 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 อ้าย โอ้ คุณเป็นใครคะ เธอ เธอใช่ลูกของอลิซาเบธไม่ใช่ไหม ใช่ ใช่อ่ะ เออ แล้วเธอจะถามทำไมถ้าเธอรู้แล้ว ฉันก็แค่ถามดูน่ะ เออ แล้วห้องฉันล่ะ ห้องฉันอยู่ไหนอยู่ อยู่ข้างบนจ้ะ
พีซีมิวโบ
พาฉันขึ้นไปหน่อยสิ เธอก็ขึ้นไปเองสิ
บ้านพร้อมสนุกสนานกับการ์ตูน
โอเคก็ได้
ที่ใจ
อืม นี่พวกเธอ พาฉันขึ้นไปห้องของฉันหน่อยสิ เออ คุณแม่ไม่ได้บอกหรอว่าอยู่ชั้นสามน่ะ บอกสิ แต่ฉันไปไม่ถูกนี่ เธอก็ขึ้นไปเองสิหาเอาห้องไหนที่มันว่างเธอก็นอนไป โอ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้อ้อยรำคาญซะจริงๆเลย เออ เออ เฮ้ยนี่นะห้องนอนฉัน โอ้โห มีแค่เตียงเตียงเดียวเอง โอ้ยช่างมันเถอะน่ะ ขาเกตขาเกตขาเกต เตียง เช้าแล้วเหรอ โอ้ย เฮ้ย นี่พวกเธอไปเอาน้ำให้ฉันกินสิข้าวด้วยนะ เออ เธอก็ไปเอาเองสิข้าวอ่ะ ฉันจะกินข้าวไข่เจียว เธอก็ไปทอดเอาเองสิข้าวไข่เจียวนะเธอทอดไม่เป็นเหรอ เฮ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้ โอ้ยยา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 ยทนไม่ไหวแล้วนั้น เจ็บเจ็บงำงำงำเฮ้ยกินเสร็จสักทีไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เอ้ยเข้าห้องน้ำเสร็จสักทีอ๋อชื่นใจเข้าไปเดี๋ยว เออ นี่ เธอ เออ อ่ะโทษทีนะ นี่เธอ เอิมเธอช่วยเอาน้ำดื่มให้ฉันกินหน่อยสิ ฉันไม่รู้ว่าน้ำดื่มอยู่ไหนน่ะ เออ เธอ เธอก็ไปหยิบ เออ เธอก็ไปหยิบเองสิ ฉันไม่ว่างนะ เออจะเป็นลมจ้ะ นี่เธอฉันขอตังค์หน่อยสิ เธอไม่มีตังค์เหรอ เธอไม่มีตังค์เธอจะมาอยู่บ้านฉันทำไมล่ะอ้าทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วเฮ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ ต้องตีฮะตีให้เข็ดเลย นี่นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูยอมแล้ว หนูยอมแล้ว หนูยอมแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดี